เนี่ยฮะก็คือ
ทั้งสองทีทั้งสองอย่าง
เขาเหมือนกันมันก็คือเด็กที่โดนทำแท้งก็คือตัวเราก็เกิดมาจากไข่เรารู้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ว่าต่างกันที่ว่าไข่เราไม่ได้ออกมาจากตัวแม่ไงไข่อยู่ข้างในไง คนก็เกิดมาจากไข่แต่ไข่เราอยู่ข้างใน ต่างกันที่ไอ้พวกพันไก่เนี่ยพันไก่พันเป็ดเนี่ยมันออกมาเป็นไข่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นไข่ก็คือที่กำเนิดชีวิต เป็นบ้านของเขาเป็นบ้านเล็กๆอยู่ในตัวแม่ที่เป็นกำเนิดชีวิตเพราะฉะนั้นไข่ลมเขามาตั้งเป็นชื่อเพื่อหลอกเราให้เรากินจริงๆแล้วมันคือเด็กที่โดนทำแท้ง
อืม
เพราะฉะนั้นการกินไข่คือการกินเด็กที่โดนทำแท้ง
ไม่กินไข่แล้ว กินไข่
ครับนี่คือความจริงฮะ
ไม่เคยรู้ว่าเรียกไข่ดาวไข่ดาว
อ๋อก็คือเด็กที่โดนทำแท้งไงฮะก็คือไข่มันออกมาจากแม่มันอ่ะคุณจะเรียกเป็นมังสวิรัติได้ยังไง คุณจะเรียกไข่เป็นวีแกนเป็นมังสวิรัติได้แค่สองกรณีนะฮะหนึ่งนะฮะ คุณไปเด็ดมาจากต้นไม้ครับ
อะไรนะอาจารย์
ก็เป็นเหมือนเด็ดมะละกอเหมือนไปเด็ดกล้วยเด็ดมะม่วงคุณไปเด็ดมาจากไข่มันขึ้นบนต้นไม้ครับ มีไหมครับ
ไม่มี
สองสังเคราะห์ในห้องแลบโดยไม่มี DNA ใดๆจากสัตว์
มันก็ไม่เป็นประโยชน์
ครับ
จีนทำ
ถ้ามีก็โอเคถ้ามีสังเคราะห์ในห้องแลบสังเคราะห์ในห้องแลบโดยไม่มี
ปลอมหรือเปล่า
DNA ใดๆจากสัตว์ ถ้ามันออกมาจากแม่มันก็เหมือนเราเหมือนตัวเราเราก็ออกมาจากไข่แม่เราเหมือนกัน ก็คือการกินไข่คือการกินเด็กที่โดนทำแท้ง
นี่เราก็เปล่า
อุดมด้วยโปรตีนไหมใช่อุดมด้วยโปรตีน แต่เป็นโปรตีนที่ผิดประเภท เหมือนกับรถเขาสร้างมาเขาบอกให้เติม95คุณไปเติมดีเซลรถมันก็พัง แต่รถมันพังทันทีแต่เราจะค่อยๆพัง โปรตีนจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดโปรตีนจากไข่ทุกชนิดโปรตีนจากนมสัตว์ทุกชนิดเป็นโปรตีนที่ผิดประเภทเข้าไม่ได้กับมนุษย์ ทำให้ร่างกายเป็นกรด เป็นแหล่งเพาะเชื้อไวรัสเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคเป็นแหล่งเพาะเชื้อมะเร็ง เป็นการดึงภูมิต้านทานให้ลง ครับ ก็ทำนองเดียวกันคำตอบผมทำนองเดียวกับนม หมอที่บอกว่าให้กินไข่นักโภชนาการบอกให้กินไข่เขาก็ไม่ได้ทำ research อะไรด้วยตัวเอง
ไข่
เขาก็ได้รับการถ่ายทอดมา แล้วก็คนที่ถ่ายทอดก็ได้รับการถ่ายทอดมาเป็นรุ่นๆ คนที่ทำ research จริงๆเนี่ยก็ไปดูเบื้องหลังเขาสักนิดหนึ่งว่าคุณได้รับเงินในการทำ research จากใครใครอยู่เบื้องหลังคุณมันก็มีสมาคมไข่ไก่อยู่เบื้องหลัง อาจจะมีบริษัทที่ค้าขายเนื้อสัตว์
หาฟาร์ม
หรือทำฟาร์มไก่อยู่เบื้องหลังแอบให้เงินอยู่เบื้องหลัง คนที่ทำวิจัยที่เป็นหมอมีออฟฟิศใหญ่โตออฟฟิศหรูหราแต่ว่าคุณต้องมีนายทุนอยู่ข้างหลัง หมอคนนี้ไม่ได้มีออฟฟิศใหญ่โต เขาไปอยู่เมืองจีนพ่อลูก ไม่ได้มีออฟฟิศหรูหราไม่ได้ออฟฟิศใหญ่โตไม่มีนายทุนหมอคนนี้ผมไปบ้านเขามาแล้วเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาเป็นหมอชนชั้นกลางอยู่ในกรุงนิวเดลีในอินเดีย นะไม่ได้ มีนายทุนอะไรอยู่ข้างหลัง เขาเปิดคลินิกรักษาธรรมชาติแต่บ้านเราก็มีโรงพยาบาลรักษาธรรมชาติรักษาคนไข้หายจากโรคมะเร็งมา 8,000 คน โดยทุกวัน ทุกวันนะให้กินน้ำมะพร้าวอย่างเดียว กินน้ำมะพร้าวอย่างเดียวแล้วก็ที่ต้องงดเด็ดขาดคือ นม คือเนื้อกับไข่เนี่ยต้องงดอยู่แล้วเพราะอินเดียต้องส่งเสริมเรื่องมังสวิรัติแต่เพื่อนว่ากินนมกันเยอะเขาก็เลยบอกเขาห้ามนมเลยนมเนยนี่ห้ามแล้วรักษาโดยให้กินน้ำมะพร้าวอย่างเดียวนะ รักษาคนไข้หายมา 8,000 คนก่อนที่จะมาเขียนเล่มแรกนะ นี่คือเล่มแรก นี่คือประวัติ30 ปีที่แล้วจนกระทั่งมาเขียนเล่มนี้
นี่เรากินน้ำมะพร้าวทุกวันกัน
ครับ
อาจารย์ที่อินเดียไม่ทานไข่เลย
ไม่ทานอินเดียไม่ทานไข่ไม่มีวัฒนธรรมทานไข่ ครับ เหมือนทำนองเดียวกันแต่เราพูดกับคนไทยให้เลิกทานไข่คนไทยเลิกยาก เหมือนกันคุณพูดกับชาวอินเดียให้เลิกดื่มนมเลิกยาก
ก็ทานไข่
คนอินเดียที่ไม่ได้เป็นมังสวิรัติ อาหารเนื้อสัตว์ที่ทานเป็นหลักคือไก่ ครับ อาหารเนื้อสัตว์ที่ทานเป็นหลักครับ
ก็เอาไข่ไปไหนไข่ก็เป็นลูกไก่
ไข่ ไม่ค่อยได้ทานไข่นะเขาไม่ได้ค่อยทานไข่แล้วไก่เขาซื้อกันยังไงรู้ไหมฮะเป็นตัวเป็นๆอยู่ขายในตลาดนะอยู่ในกรง แล้วเขาก็จะไปชี้เอาตัวนี้แล้วก็สับตรงนั้นเลย ยังไม่ได้แบ่งกันเป็นอุตสาหกรรมแบบบ้านเราเป็นตัวเป็นๆอยู่ในกรงเลยในตลาดสดในตลาดสดเขาจะไปชี้เอาตัวนี้เขาจะหยิบออกมาจากกรงแล้วมาสับเลย
ทำไมความชัดไม่เท่ากัน
เนื้อวัวเขาไม่ค่อยทานเนื้อหมูไม่ค่อยทานเพราะอินเดียเนี่ยมีฮินดูซึ่งไม่ทานเนื้อวัว มีมุสลิมซึ่งไม่ทานเนื้อหมูเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับว่าเพื่อไม่ให้ มีความรู้สึกไม่ดีต่อกันเขาก็เลยเนื้อหมูเนื้อวัวอินเดียก็เลยไม่ค่อยทานนะเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ที่ทานเป็นหลักเลยเป็นเนื้อไก่แล้วปลาก็น้อยเพราะว่าหนึ่งเรื่องประมงในอินเดียไม่เก่ง เขาไม่เก่งแล้วก็ปลาก็จะมีเมืองที่ติดทะเลนะถ้าเข้ามา กลางประเทศเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเนื้อปลา เพราะนั้นจะเป็นไก่เป็นหลัก หรือไม่ก็เป็นมังสวิรัติไปเลยแบบที่ใช้หมดเยอะ
ขอถามว่าคนอินเดียทุกวันนี้ที่กินมังสวิรัติแล้วไม่กินเนื้อสัตว์
ครับ
กับคนที่ตอนนี้ติดโรคโควิดเขากินเนื้อสัตว์มากอันนี้เป็นเหตุสำคัญไหมครับ
มีส่วนแล้วก็ส่วนที่เป็นมังสวิรัติแล้วยังเป็นโควิดก็คือหนึ่งคือเนื่องจาก ทานพวกนมเนยเยอะแล้วสองถ้าเป็นคนระดับล่างไม่ได้ทานผลไม้วิตามินซีในร่างกายไม่พอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันถ้าเป็นคนระดับบนทำตัวสำอางไม่โดนแดดไม่วิตามินดีไม่พอ คือ 2-3 กลุ่มเป็นหลักๆอินเดียที่มีปัญหาตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองที่มังสวิรัติอย่างเดียวนะฮะ วิตามินซีต้องพอฮะวิตามินซีมีมากในผลไม้ ถ้าเรากินผักก็พอมีระดับลดลงมา แต่ถ้าเราไม่กินผลไม้ไม่กินผักสด วิตามินซีเราได้น้อยมาก
เมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้เล่าวิตามินซีดีต่อร่างกายตรงไหนครับ
ครับ วิตามินซี ป้องกันและรักษาเกือบทุกโรค ถ้าผมจะเชียร์ในวิตามินทั้งหมดเนี่ยผมจะเชียร์วิตามินซีเป็นอันดับหนึ่ง วิตามินซีเพิ่มภูมิต้านทาน ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเซลล์มะเร็ง ป้องกันและรักษาเกือบทุกโรค
แกงไข่
วิตามินซีเชียร์ผลไม้อันดับหนึ่ง ผักก็ดีแต่ส่วนใหญ่ผักเราก็ไม่ค่อยได้ทานสด พอเราไม่ทานสดปั๊บเนี่ยวิตามินซีมันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นผมเลยเชียร์ผลไม้เป็นอันดับหนึ่งเพราะผลไม้เป็นอะไรอย่างเดียวที่เราทานสด นะฮะผักเราเอาไปหุงต้ม วิตามินซีจะลดลง นะอาหารอื่นๆที่เป็นข้าวเป็นอะไรอื่นๆเนี่ยก็จะมีวิตามินซีน้อย
ขออนุญาตแต่ทุกวันนี้วิตามินซีที่อยู่ในผลไม้มันจะบวกน้ำตาลบวกหวานคนก็บอกไม่ให้กินส้มเยอะไม่ให้กินมะม่วงเยอะเลี่ยงยังไงครับ
ครับ
กินไอ้นั่น
ไม่ต้องเลี่ยงครับ
แอปเปิ้ลเขียว
ผลไม้หวานธรรมชาติครับผลไม้คือหวานธรรมชาติ เราถูกหลอกหรืออาจจะเรียกว่าผู้ที่ให้ข้อมูลไม่รู้จริง มันคือหวานธรรมชาติครับให้เรากลัวหวานที่ไม่ธรรมชาติ
จานนี้ทุเรียนก็กินได้ดิ
อ๋อแน่นอนแน่นอน
กินแล้วไม่ตาย
รักษาโรคเบาหวานครับ รักษาโรคเบาหวานครับ
ไม่กล้ากินกลัวความดัน
ครับ ครับ
โดนหลอกไง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
นี่คือวิดีโอ
ครับ
ไม่เขาบอกกินแล้วความดันขึ้น
เดี๋ยวนะฟังให้ดีนะ ผลไม้ยิ่งหวานยิ่งดีครับยิ่งรักษาโรคเบาหวานครับ
ว้าว
ทุเรียนพลังบ่อยๆก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ชอบกินพลัง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลต่อครับเราถูกให้ข้อมูลที่ผิดๆมาตลอดครับ คนที่กลัวเรื่องน้ำตาลกลัวโรคเบาหวานนะสิ่งที่คุณควรจะกลัวนะอาหารประเภทแป้งครับ อาหารประเภทแป้งเมื่อกินเข้าไปแล้วมัน convert เป็นน้ำตาลครับ
แต่ก็กินผลไม้
ตอนนี้พอเรากินข้าวด้วยไงเรากินข้าวด้วยเรากินผลไม้ด้วยเราก็ไปโทษที่ผลไม้
ข้าวเป็นน้ำตาล
จริงๆตัวก่อปัญหาจริงๆเนี่ยคืออาหารประเภทแป้ง
นี้กินผลไม้เยอะกินข้าวให้น้อย
ก็คือข้าวหรือโรตีหรือขนมปังหรือพิซซ่าหรือก๋วยเตี๋ยวหรือสปาเกตตี้มักกะโรนีอาหารแป้งทั้งหมดเนี่ยครับเป็นตัวปัญหาไม่ใช่ผลไม้ครับนี่หนึ่งนะหนึ่งนะฮะสองนะฮะคุณไปดูคนที่เป็นเบาหวานทุกคนในโลกเลยนะผมท้าเลยนะ กลางคืนไม่ค่อยนอนครับ
ทำไมอ่ะ
ทำให้เป็นโรคเบาหวานครับ เพราะกลางคืนตอนนอนเนี่ยเป็นการเยียวยาครับ คุณไม่ได้รับยาในการทำให้ น้ำตาลในเลือดเนี่ยสมดุล ผมท้าเลย ผมท้าคุณไปดูเรียงคนเลยคุณไปดูเรียงคนเลยนะถ้ากลางคืนคุณนอนดีนะฮะแล้วคุณไม่ได้กินอาหารแป้งเยอะ นะฮะ คุณกินทุเรียนคุณกินมะม่วงคุณกินเต็มที่ไปเลย รักษาโรคเบาหวานครับ ป้องกันและรักษา ครับ
กินทุเรียนวันละลูก
ไม่เคยนอนก่อนตี
กินมาก
1 แค่นอนดึกมาก